สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการหากล่องของขวัญนะแบบง่ายๆ สามารถเปิดได้ทั้งวันทั้งคืน อาทิตย์หนึ่งเป็นเดือนก็ได้นะครับ คุณจะเอาไปสุ่มหาตัวรับโกจิต้า หรือจะเอาไปย่อยเป็น รีโร ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมคือมันดีมากๆนะ ผมแนะนำเทคนิคนี้เลยนะครับ แล้วก็เรายังจะสามารถได้หินสีเขียวไป อีโวด้วยนะ หรือถ้าใครไม่อยากได้หินสีเขียวก็สามารถ เอ เอฟ เค ใน Time Chamber ได้แบบชิวๆนะครับ มาที่อีเวนต์นะครับผมแล้วมาที่ Winter Shop ตรงนี้นะครับ เราสามารถเอากล่องของขวัญของเราเนี่ยไปแลกเป็น รีโร ได้นะครับ นี่เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย กล่องนะครับ ก็จะได้มาหนึ่ง รีโร นะครับผม หรืออย่างที่บอกจะเอาไปสุ่มโกจิต้านะครับ ก็ก่อนที่จะไปดูนะครับ เดี๋ยวผมขอสุ่มก่อนแล้วกันนะครับ สองแสนแปดหมื่น ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะครับ ส่วนใครที่อยากได้วิธีการ เอ เอฟ เค ก็สามารถกรอคลิปไปได้เลยนะครับ หรือใครอยากดูกับผมก่อนก็ดูผมสุ่มก่อนก็ได้นะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมไปเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า โกจิต้ามาไหม ไป ลุย เกมนี้ดีอย่างหนึ่งครับ ไม่ต้องรอแอนิเมชันกดปุ๊บไปปั๊บ รวดเร็วทันใจนะครับ มาโกจิต้า เร็วๆ ขอแบบเร็วๆเลย เฮ้ย ได้ตัวมาตัวหนึ่งครับ เป็น อ่า ตัวเนี้ย แบบ Exclusive นะครับ shiny ได้ไหม ตัวธรรมดามีแล้ว ขอ shiny ได้ไหม อ่ะ ได้เอมิเลียมานะครับ shiny ได้ไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวสุ่มกันยาวๆครับ
A few moments later.
หมดแล้ว ไม่ได้นะ โกจิต้าไม่ได้นะครับ ตัว shiny ก็ไม่ได้ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าว่ามัน เอ เอฟ เค ยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับผมในคำอธิบายเนี่ยจะมี ugphone นะครับผมก็ใส่โค้ด ZRG ZRG นะครับ จะได้เพชร และก็จะสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับผม เดี๋ยวถ้าใครสมัครผ่านคำอธิบายแล้วก็น่าจะได้เพชรฟรีแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปที่ ugphone กันเลยดีกว่านะครับ เราเข้ามาที่ ugphone นะครับผมก็ต้องขอบอกก่อนว่าแนะนำเลยนะครับผมเพราะว่าคุณสามารถปิดเน็ตได้อ่าปิดมือถือได้ไม่จำเป็นต้องเปิดมือถือตลอดเวลาก็สามารถได้กล่องของขวัญได้เพชรด้วยดีมากๆเลยนะครับพอเข้ามานะของทุกคนเนี่ยมันจะยังไม่มีจออะไรนะครับ มันยังจะเป็นแบบว่าโล่งๆก่อนนะให้เรากดมานี่ครับตรงคำว่า buy ตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็จะมี ยู วี พี จี วี พี เค วี พี เอ็ม วี พี และ เอส วี พี นะครับผมถามว่าผมแนะนำตัวไหนนะครับ ก็ที่แนะนำนะครับก็แนะนำเป็นในส่วนของ เอ็ม พี เอ็ม วี พี และ เอส วี พี เลยก็ได้นะ เพราะว่าราคามันก็อยู่ที่อ่า ห้าจุดเก้าเก้า มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ราคามันก็ไม่ถึงสองร้อยอะได้เจ็ดวันนะครับ ก็ได้เครื่องที่แรงมากๆเลยนะครับผม หรือจะมาที่ เค วี พี ก็ได้นะครับ เค วี พี เนี่ยราคาก็จะถูกลงมานิดนึงนะครับ แต่ถ้าจะให้แนะนำนะครับ ก็แนะนำเป็นกลางๆนะครับ เป็น เค วี พี นะครับ ของเซฟฮ่องกง หรือว่าเออเซฟฮ่องกงมัน ping เกินไปนะครับ ไปที่ จี วี พี ได้ครับ จี วี พี เนี่ยจะมีสิงคโปร์นะครับ อยู่ที่ สอง จุดเก้าเก้า นะครับอันนี้สำหรับคนที่ เอ เอฟ เค Time Chamber นะครับ หรือว่าถ้าเกิดตัวมันแบบค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แนะนำไป เอ็ม วี พี เลยนะครับ ไป เอ เอฟ เค ในด่านที่แบบว่าภาพมันสวยนิดนึงนะครับ ก็เลือกเอาได้เลยนะครับ แล้วก็กดซื้ออะไรให้เรียบร้อยพอได้มานะครับ ทุกคนก็จะมีจอนะครับ ก็กดเข้ามาในจอเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนปรับหน้าจอก่อนนะครับ ของทุกคนเนี่ยหน้าจอมันอาจจะใหญ่เกินไปนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาแบบนี้ครับ เลื่อนลงมาครับ ไปที่ setting ครับตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ล่างสุดนะครับคำว่า about phone ตรงนี้นะครับ แล้วก็คำว่า build number นะครับ กดนะครับจนกว่าจะขึ้นคำนี้นะครับ จนกว่าเลขมันจะหายไปนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดย้อนกลับครับผม แล้วก็ไปที่ system ครับ กดคำว่า advanced ตรงนี้ แล้วก็จะมีคำว่า developer options นะครับ แล้วก็พิมพ์ได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า W I D T H นะครับ ประมาณนี้ แล้วจิ้มเลย มันจะพาเราไปแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็ปรับนะครับให้เป็น เจ็ดร้อย นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ จอเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นมานะครับ กดได้ง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดที่ Tool Center ตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับ Auto Click นะครับ แล้วก็โหลดอันนี้มานะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ไปที่ Game Center ครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Roblox นะครับ หรือไม่ต้องพิมพ์ก็ได้นะ Roblox จะอยู่อันแรกเลยนะครับ กดดาวน์โหลดมาเลยเนาะ แล้วก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกัน เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ลืมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ทุกคนอย่าลืมเปิดนี่นะครับ auto click นะครับ ที่มันขึ้นมาด้วยนะ นี่นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ มันจะมีเลขหนึ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราวางเลขหนึ่งไว้ตรงไหนก็ได้ หรือบางทีเนี่ย auto click อาจจะไม่จำเป็นนะครับผม ถ้าเราอยู่ใน เอ เอฟ เค Chamber นะครับ นี่ครับ เดินเข้ามาเลยครับ แล้วก็กดเข้าที่ เอ เอฟ เค Chamber ได้เลยนะครับ เดินเข้าไปได้เลย นี่ แล้วก็กดแบบนี้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วครับ ปล่อยได้เลยครับ กล่องของขวัญและเพชรนะครับ จะ run ไปเรื่อยๆ ก็คือจะได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่จำเป็นต้องเล่นด่านอะไรเลยนะครับ ซึ่งมันดีมากๆนะครับ ตกวันหนึ่งก็ไม่ไม่ไม่กี่บาทเองนะครับ แล้วก็แลกกับของขวัญที่คุ้มมากดีกว่าไปจ้างร้านนะครับ บางทีร้านเนี่ยวันละ สามสิบสี่สิบ เลยนะ อันนี้ถูกมากๆนะครับ ถูกกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยไปได้เลยนะครับ ชิวๆนะครับ ถ้าทุกคนอยากได้ทั้งกล่องของขวัญและอยากได้เหรียญสีเขียวไป อีโวตัวด้วยนะครับ กดมาที่ Play ครับ แล้วก็ไปที่ Story นะครับผม เดินเข้าไปสักด่านหนึ่งครับ อ๋อผิดทาง ผิดทางครับ ผิดทาง เดินเข้ามาสักด่านหนึ่งที่มันสามารถได้หินสีเขียวนะครับ Clear Match นะครับ ผมมาที่ Legend Stage ตรงนี้เลยนะครับ เลือกด่านที่ตัวเองอยากได้นะครับ แล้วก็ต้องเอาด่านที่ตัวเองไหวด้วยนะ ถ้าบางด่านไม่ไหวเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยน อ่า เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น เอ่อ ด่านนี้แล้วกันนะครับ ด่านนี้เลยเนาะแล้วก็กด start ได้เลยนะครับ start ต้องเลือกด่านที่ตัวเองไหวและผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่านมันจะไม่ได้นะ เข้ามาในเกมนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำนะผมคือกดสามอย่างนี้นะครับ ให้มัน auto กดสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมให้เป็น mini boss นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราเดินหามุมนะครับที่เราจะวางนะครับ ผมแนะนำเป็นประมาณตรงนี้นะครับกำลังดี หรือว่าถ้าตัวโหดก็วางทางด้านนี้ก็ได้นะ แต่ผมจะวางเป็นทางด้านนี้นะครับ อ่ะแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครเล่นในมือถือนะจะได้เปรียบก็คือจะสามารถซูมออกได้นะ แต่ผมเล่นในคอมนะครับ มันก็เลยซูมออกไม่ได้นะ กด yes ครับ ปึ๊บ จากนั้นนะครับ เอ้าผมลืมวางตัวเงิน อ๋อเอามานี่หว่าอ๋อนึกว่าไม่ได้มานะครับ วางตัวเงินนะครับอันดับแรกวางตัวเงิน จิ้มที่เจฟนะครับ แล้วก็วางจุดหนึ่งนะครับ ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ลองกดดูนะครับ แล้วก็เอาคำว่า place ไว้ตรงนี้ แล้วก็ cancel นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา อ่า ลองเล่นดูนะครับ ว่ามันได้ไหมอ่ะ อันนี้คือได้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็ให้วางเจฟแบบนี้นะครับ สามตัวเลยเนาะ เดี๋ยวผมขยับก่อน กดไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด cancel ดิ cancel ก่อน อ่ะ แล้วก็วางเจฟแบบเดิมนะครับ สามรอบ นี่ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ อ่ะ จิ้ม ก็คือทำแบบเดิมครับ กดเจฟ เลือกตำแหน่งนะครับ ก็คือตรงนี้ แล้วก็กดวางนะครับ เราจะมี line up เดิมนะครับ เราสามารถวางทับ line up เดิมของเราได้เลยนะครับ นี่ อ่ะ สักสองตัวนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราวางตัว damage นะครับ เดี๋ยวผมจะวางเป็นอาลูคาดนะครับ วางอาลูคาดไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาสีเขียวเนี่ยวางไว้ตรงคำว่าวางคำว่า place ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไว้คำว่า cancel เหมือนเดิมนะครับ โอเค ลองเล่นดูครับว่ามันวางอาลูคาดให้ผมหรือเปล่า อ่า เรียบร้อยครับ มันวางอาลูคาดให้ผมแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอัพเจฟนะครับ ด้วยการกดมาที่เจฟหนึ่งตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่อัปเกรดตรงนี้ จากนั้นกดที่กากบาทนะครับ แล้วก็ทำอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ เอาไว้ที่เจฟตรงนี้ ให้มันอัปเกรด แล้วก็กากบาทครับผม อ่าลองลองเล่นดูครับ ลองเล่นดู ไป อัพไหม อัพไหม อ่า อัพนะครับ แบบนี้คือถูกต้องนะครับ แบบนี้คือถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะวางอลูคาดเพิ่มนะครับ มา เอาอลูคาดมาปุ๊บ วางไว้ตรงไหนดีรอบนี้ ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เอามาไว้ตรงคำว่า place เหมือนเดิม ก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งไว้ที่ cancel อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ลองเล่นดู ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บนะครับ ก็จะถูกต้องนะ ถ้าทำอะไรถูกก็จะวางตัวให้แบบนี้เลยนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ วางให้แล้ว ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะวางอลูคาดอีกสักตัวนะครับ วางอลูคาดอีกสักตัว เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเอามาวางไว้ตรงนี้ที่อลูคาร์ดนะครับ เลือกตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็วางไว้คำว่า place นะครับคำว่า place ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งคือ cancel นะครับ ต่อไปผมจะอัพอลูคาร์ดนะครับ ก็ให้มันกดที่อลูคาร์ดตรงตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่อัปเกรดนะครับ ลองเล่นดูครับว่ามันได้ไหม แต่คิดว่าน่าจะได้นะครับ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ถ้ากดถูกนะ ถ้ากดผิดก็ลองแก้ดูนะครับ แก้ได้เรื่อยๆ อือฮึอ่า นี่ครับ อัปเกรดอลูคาร์ดให้ผมเรียบร้อยนะครับ ถ้าเงินมันพอนะ ถ้าเงินไม่พอมันก็จะไม่อัพให้นะครับ ต้องเงินพอนะครับ อ่า นี่ครับ อัพให้แล้วนะครับ ประมาณนี้ จริงๆเนี่ยตัวเงินเนี่ยผมแนะนำวางไปเลยนะครับสามตัว แล้วก็อัพไปเลยสามตัวนะครับ น่าจะผ่านง่ายกว่านะครับ หรือว่าถ้ามีตัวโหดก็อาจจะไม่ต้องวางเงินนะครับ วางตัว damage ไปได้เลยเนาะ ก็แบบนี้ก็คิดว่าน่าจะผ่านแล้วนะครับของผม อือฮึรอดู ถ้าไม่ผ่านนะครับ ต้องวางตัวเงินเพิ่ม แล้วก็ต้องอัพอลูคาร์ดให้หลายตัวมากกว่านี้นะครับ แบบนี้ผมจะเน้นเป็นอลูคาร์ดตัวเดียวนะครับ เพื่อให้มันตีแบบ เอ โอ อี รอบวงนะครับ ก็ต้องดูนิดนึงว่าตัวทุกคนเป็นยังไงเนาะเอาอลูคาร์ดโดน stun นะครับ ตอนนี้ก็มาถึง wave ที่สิบสองแล้วนะครับ ตีแบบ เอ โอ อี แล้วนะอลูคาร์ดของผม โอเค ประมาณนี้ ปล่อยได้เลยนะครับ ถ้าไม่ไหวนะครับ ก็สามารถวางซาสึเกะ วางตัวเพิ่มจากช่องอื่นได้นะครับ วางเฉยๆ ไม่ต้องอัพนะ ให้มันช่วยตีเฉย บางทีมันอาจจะเป็นตัวเกาะนะครับ อาจจะเป็นตัวบอสที่มันแบบตายแล้วมันเสกลูกออกมานะครับ ก็อาจจะยากนิดนึงนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราดูครับว่ามันผ่านหรือเปล่านะครับ ถ้าผ่านก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้แบบนี้เลย ตอนนี้ก็มาที่ เอฟ สิบห้า แล้วนะครับ ตอนเกมเปิดใหม่ๆเนี่ยเหมือนว่าใช้ auto click จะโดนแบนนะครับ หลังๆมานี่ผมลองใช้มาประมาณเดือนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆผมก็ลองใช้ก็ไม่ได้โดนแบนแล้วเนาะ เออ อันนี้ก็ระวังกันนิดนึงนะครับ แต่คิดว่าน่าจะไม่โดนแล้วนะครับ อืม พูดไว้ก่อนนะ เออ เผื่อคลิปนี้มันมีปัญหาอะไรนะครับ เพราะส่วนตัวผมก็ใช้เหมือนกันนะรหัสนี้ก็มีอลูคาร์ดนะครับ ก็ใช้เลย แต่ก็คงไม่เป็นไรนะครับ ก็แค่ auto click เนาะ ไม่ใช่โปรแกรมโกงอะไรสักหน่อย ตอนนี้เหมือนบอสจะเดินมาถึงหรือยังเอ่ย ยังไม่ถึงนะครับ ถ้าเกิดตั้งอะไรเสร็จแล้วนะครับ อย่าขยับนะครับ เดี๋ยวพังนะ เออ เดี๋ยวมันจะพังนะ อยู่เฉยๆนะครับ อย่าขยับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องเอาปุ่มนะครับ ไปวางไว้คำว่า replay นะครับ แล้วก็จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทั้งคืนตื่นมารับหินเขียว รับเพชร รับกล่องของขวัญ รวย เหมือนว่าอารูคาของผมตัวหนึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ตี เอ โอ อี แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นขั้น มันเป็นขั้นที่มากกว่านั้นแล้วนะครับ เหมือนเราจะลำบากแล้วนะ เหมือนเราจะไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าอารูคาผมมันไม่ตี เอ โอ อี มันนับไปขั้นไกลๆแล้วมันแบบไม่ตี เอ โอ อี แล้วอะอย่างนี้บ้านแตกครับแบบเนี้ย อ่ะ เรียบร้อยครับ จบแล้ว เอาปุ่มหนึ่งนะครับ มาไว้ตรงคำว่า replay แบบนี้ นะครับผมแล้วก็กดเล่นได้เลย นะครับ อืม อันนี้คือเสร็จแล้วนะ ถ้าทุกคนเล่นผ่านปุ๊บ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ แต่ของผมเนี่ยมันยังไม่ผ่าน ผมจะแก้นะครับ คือผมจะอัพอลูคาร์ดทั้งสามตัวเลย นะครับ เพื่อให้มันแบ่งเงินกันนะ บางตัวนี่อาจจะตี เอ โอ อี บางตัวอาจจะไม่ตี เอ โอ อี นะครับ อ่ะ ตอนนี้อลูคาร์ดผมก็วางไว้แล้วครับหนึ่งตัวทางด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะบวกขึ้นมา แล้วก็กดที่อลูคาร์ดนะครับ แล้วก็เอามาไว้คำว่าอัปเกรด แล้วก็การกระบาดนะครับ ประมาณนี้ นะผมก็น่าจะไหวแล้วนะ แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆนะอย่างที่บอกวางตัวเพิ่มครับ เดี๋ยวผมจะทำการวางซาสึเกะสักสองตัว นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปุ่มมันบังนะครับ ปุ่มมันบังแป๊บนึง อ่ะ การกระบาดนี้ไปก่อน วางซาสึเกะสักสองตัวนะครับ ปึ๊บ วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ แล้วก็เอาไว้คำว่า place แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่ง วางไว้ อ่า ตรงนี้ข้างๆอลูคาร์ดนะครับ แล้วก็เอาไว้คำว่า place ตรงนี้ อ่ะ แบบนี้นะครับ เล่นเลย แค่นี้ผมคิดว่าน่าจะผ่านแล้วนะครับ ใครที่มีสงสัยนะครับ สามารถทักมาสอบถามผมได้เลยนะ พร้อมตอบทุกคนนะ ใครติดปัญหาตรงไหนสามารถถามได้ พร้อมตอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ใต้คลิปนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมพร้อมตอบนะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากที่จะกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วผม เย้ แนะนำ ugphone ของดีมาก